สวัสดีค่ะ พบกับนุ่นนะคะ วันนี้นุ่นอยู่ที่คอนโด หนึ่งศูนย์สาม เซ็นทรัลที่สารภีใกล้กับห้างพอเมนาดาค่ะ ซึ่งห้องชุดนะคะเป็นห้องสตูดิโอขนาด สามสิบห้า ตารางเมตรค่ะ ห้องจะเป็นยังไงตามนุ่นมาเลยนะคะ มาค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะนุ่นก็ได้อยู่ที่หน้าห้องของห้องชุดที่จะขายนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ สำหรับห้องชุดห้องนี้นะคะ มีขนาดราวๆ สามสิบห้า ตารางเมตรค่ะ แล้วก็เป็นห้องสตูดิโอ ซึ่งทางขวามือของนุ่นนะคะ ก็คือห้องน้ำที่มีอ่างอาบน้ำด้วยค่ะ สำหรับท่านใดที่อาจจะอยากอัปเกรดห้องน้ำนะคะ ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ และในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ของห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in ค่ะ ซึ่งเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้ ส่วนท่านใดที่ชื่นชอบการตกแต่งห้องที่เป็นสไตล์ของตัวเอง ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ไม้เป็นสีขาว จะทำให้ห้องดูสว่างขึ้น หรือการเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ให้เป็นในลักษณะโมเดิร์น ก็จะทำให้ห้องน่าอยู่มากขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ ห้องนี้ยังเป็นห้องที่หันไปทางทิศเหนือ ซึ่งถ้าเปิดหน้าต่างไว้ทั้งวัน ลมจะโกรกตลอดเวลาค่ะ แล้วก็ขนาดของระเบียงก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไป สำหรับท่านใดที่มีความรู้สึกว่า ถ้าหากจะใส่ห้องครัวเข้ามาตรงใกล้ๆพื้นที่ห้องนอนอาจจะทำให้ห้องแคบ ก็อาจจะเปลี่ยนมาทำห้องครัวตรงระเบียงก็ได้ค่ะ หากท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะเข้าชมห้องนี้ สามารถติดต่อนุ่นได้ตามที่อยู่ด้านล่างเลยค่ะ นุ่นฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้นุ่นด้วยนะคะ เจอกันวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ